สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้
ก็ ต้อนรับกันก่อนดีไหม
ต้อนรับกัน
ต้อนรับเข้าสู่ OTOP Live Channel
ครับ
ห่างหายไปพอสมควรเหมือนกันนะ
หลังจากที่มันมีเหตุการณ์อะไรที่มัน
<laughs>
วืดวาดไปนิดหน่อย
ครับครับ
พวกเราก็เลยต้องหยุดไปชั่วคราว
ตอนนี้ OTOP Live Channel
ก็
ท่านคุณชาญชูวงศ์
ครับแล้วก็วิเชียรตามศรี
ครับ แล้วก็ทีมงาน
นะครับ สองหนุ่มสองมุม
ต่อไปนี้ก็จะมีรายการต่างๆนะครับ
ครับ
คุณชาญพี่ชาญ
จะ มีรายการ
สองพี่น้องเรานะฮะพี่น้องต่างวัยแบบนี้แหละ
นะครับ นะครับ ก็จะมีรายการทั้งรายการในเรื่องของเกษตร
ครับ
ในเรื่องของรายการเพลง
รายการเพลง
ในเรื่องของพูดในเรื่องของการบ้านการเมืองบ้างที่พอพูดได้เล็กๆน้อยๆ
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะนำมา สู่ท่าน พี่น้องเรา ได้รับทรงรับทราบ
มีคนมาหาพอดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
ก็ สวัสดีสมาชิกใน OTOP Live
Channel
ทุก Channel ทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับ ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่เลยเนาะ
ครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสมหวังสิ่งที่ปรารถนา อะไรที่มันแย่ๆก็ขอให้กลับมา
ครับ
เฟื่องฟูใหม่
กลับมาดี
นะกลับมาดี
กลับมาดี
ครับ
ยิ่งกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม
บอกเหมือนเดิมไม่ได้
ต้องอย่างนั้น
ต้องดียิ่งกว่าเดิม
ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น
แล้วก็ทราบว่าท่านผู้การเราตอนนี้ก็ทำสถานที่สถานี
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ได้ข่าวว่าหลายคนอิจฉาโอ้โห สวยเหลือเกินอยากไปอยู่โดยเฉพาะเราตาร้อนวูบวูบวูบนะครับ
<laughs> โดยเฉพาะเราโดยเฉพาะเราโดยเฉพาะเรา
มีแต่อาคาร
แต่กำลังจะมา
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ข่าวไวๆนี้บอกว่ากำลังเป็นในทางที่ดี
คราวนี้
ครับ
วันนี้ขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน พี่ชาญครับท่านผู้การ ทางสมาคมวิทยุกระจายเสียง
สุพรรณบุรี
และวิทยุ
โทรทัศน์สุพรรณบุรี
ชื่ อ
ชื่อเต็มๆ
สถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์สุพรรณบุรี
ครับ
โอ้
ครับวันนี้
วันนี้
เป็นสมาค
ก็จัดกิจกรรม
มเต็มๆว่าสมาคม
ชื่อเขานะชื่อเต็มๆสมาคมวิทยุกระจายเสียง
ครับ
และวิทยุโทรทัศน์สุพรรณบุรี
โอ้นะครับ
ครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมกันครับ
เต็ม
ก็จะไป
ความเป็นมาเป็นไปก่อน
ก็เกิดแนวความคิดครับพวกเราในกลุ่มของวิทยุสุพรรณบุรีเนี่ยเรียกสั้นๆก็แล้วกันนะครับ ก็มีความคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูหนาว อากาศกำลังหนาวเย็น
ปีนี้เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเยอะครับ ก็เลยคิดว่าวิทยุเราเนี่ยควรจะทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้าง นะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ตั้งแต่เป็นสมาคมเรายังไม่ได้ทำอะไร
ครับ
นะเป็นเรื่องเป็นชิ้นเป็นอันคราวนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะ ทำอะไรเพื่อประโยชน์กับสังคมโดยเฉพาะเข้าสู่ช่วงของภัยหนาวเนี่ย
ครับ
พี่น้องเราที่อยู่ด่านช้าง
อ่า
อยู่บนภูเขาสูงครับ
อืม
ก็เป็นแถวนั้นก็เป็นชาวเขาฮะส่วนใหญ่ก็ประมาณ 70-80% ก็เป็นกะเหรี่ยงนะ
ครับ
จนเผ่ากะเหรี่ยง
อืม
ก็เป็นโรงเรียนครับยากจน
ครับ
นักเรียนไม่มีเสื้อผ้าจะใช้กัน เราก็เลยคิดว่าเราคืน ประโยชน์ให้กับสังคมบ้าง
คืนความสุขนะครับ
คืนความสุข
ครับคืนความสุขคืนความสุขผมพูดลำบากจังนะ
ไอ้ครับคำนี้คุ้นๆนะ
<laughs> นะ ก็เอาคืน
คืนความรัก
คืนความสุข คืนความรักเขาเรียกส่งใจ
ของ ของ
ส่งใจชาววิทยุ ไปถึงพี่น้องเยาวชน ลูกหลานเยาวชนที่อยู่บนป่าเขา อย่างนั้นดีกว่านะ
นะ ไม่ชาวเขาชาวเราก็คือ
ครับ คนไทย
พี่น้อง
พี่น้องกันร่วมแผ่นดินเดียวกัน
นะ ครับ
วิทยุเรานะครับ
นี่ครับ นี่แนะนำตัว
ผมเครนกระจรกิจครับFM 103.50 อำเภออู่ทองสุพรรณบุรี วันนี้ยินดีครับที่ได้มาร่วมนะครับ ต้านภัยหนาว
ต้านภัยหนาว
ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ถิ่นทุรกันดารอำเภอด่านช้าง
ครับ
โดยการนำของท่านผู้การ นะฮะ ยินดีที่จะร่วมมือช่วยเหลือทุกอย่างเลยในสมาคมของสถานี วิทยุกระจายเสียงจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็สถานีโทรทัศน์แห่งจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
ถือว่าเราเกิดมาเป็นสื่อมวลชน
ครับผม
เป็นวิทยุขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะพี่น้องประชาชน
ครับ
รับฟังเรา
ครับผม
รับทราบเราแล้วก็ฟังให้กำลังใจเรา
ครับผม
นะครับ
ครับ
เราก็คืน
ขึ้นความ
สิ่งดีๆที่เราได้รับจากประชาชน
ครับ ครับ
ไปสู่ประชาชนอีกส่วนหนึ่ง
ครับผม
ที่เขาด้อยโอกาสที่เขายัง ขาดปัจจัยอะไรบางอย่างเราก็รวมตัวไปช่วยกัน
ครับผม ครับผม
ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่น้องชาวสมาคมวิทยุกระจายเสียง
ดี
และโทรทัศน์ ของจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
ก็ได้ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นสังคม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราก็มาเจอเจ้าของพื้นที่ คุณพันศักดิ์ศรีโมลานะครับเป็นคนพื้นที่ที่จะพาเราไปที่โรงเรียนอะไร เดี๋ยวก็ให้ท่านได้แนะนำครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ ผมพันศักดิ์ศรีโมราครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุคนด่านช้าง FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้เป็นวันที่ นับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของทางสมาคมวิทยุและโทรทัศน์สุพรรณบุรี เราได้มีการรวมตัวกันจากสถานีวิทยุต่างๆทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี ก็มีประมาณ 30-40 สถานีครับทุกอำเภอ
ที่ได้เปิดแล้ว
ครับที่ได้เปิดแล้ว
บ้างไม่ได้เปิดบ้าง
ส่วนที่ยังไม่ได้เปิดก็มีมาครับวันนี้ สถานีที่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ออกอากาศก็มีมาร่วมด้วย เป็นบางคลื่นครับ เราจะเดินทางไปจากอำเภอด่านช้างไปประมาณ82 กิโลเมตร ไปถึงที่โรงเรียนบ้านห้วยหินดำ ตำบลวังยาว อำเภอด่านช้างครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ครับ อยู่ท่ามกลางป่าเขานะฮะ มีนักเรียนประมาณ80กว่าคน แล้วก็ครูก็มีอยู่ประมาณ4 หรือ 5 คนนะฮะประมาณนั้น โรงเรียนเล็กๆครับ
ที่ยังขาดปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง
เพราะว่า
จะต้องไปช่วยเหลือ
ฐานะส่วนใหญ่ของ คนที่นั่นก็ จะค่อนข้างจะยากไร้ครับ เพราะเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงปกากยอซึ่ง ก็มีอาชีพ เป็น กสิกรทำไร่ส่วนใหญ่ครับ ฉะนั้นก็ยังขาดแคลน เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเป็นเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเสื้อผ้าอะไรต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนเนี่ยก็อยู่ในฐานะยากจนส่วนใหญ่เลยทีเดียวครับ โรงเรียนบ้านห้วยหินดำครับ
ทางท่านเป็นเจ้าของพื้นที่จึงได้เลือกโรงเรียนนี้
เลือกโรงเรียนนี้ครับ
ชุมชนนี้ที่จะไปแจกเสื้อผ้า
ถูกต้องครับ
แล้วก็ผ้าห่ม
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ทางการศึกษาให้กับโรงเรียนนี้
ชุดนักเรียนนะครับ
ก็ได้รับ การสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ที่เป็นแฟนเพลงบ้างอะไรบ้างเยอะแยะมากมายไหม
ก็มีแฟนเพลงแต่ละคลื่นแต่ละสถานี ก็ได้ร่วมบริจาคมา เป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็มีเยอะเลยที่ร่วมบริจาคกันมาแล้วก็เจ้าของสถานีวิทยุแต่ละคลื่นแต่ละแห่งแต่ละอำเภอในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีเราก็ร่วมบริจาคมาเยอะนะครับ ครับ
นี่ก็คือ น้ำใจ จากพี่น้อง เจ้าของสถานีนะครับวิทยุที่เรียกวิทยุชุมชนเมื่อก่อนเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นวิทยุ
เราแบ่งแยกออกมาเป็น 3ประเภทมีวิทยุภาคธุรกิจ
ท้องถิ่นบ้างอะไรบ้าง
วิทยุสาธารณะวิทยุชุมชนเป็น3 ประเภท
ได้ร่วมมือกัน
ร่วมมือกัน
ในการที่จะทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับ สังคม
ครับ
นะครับที่ น้อยโอกาสกว่าเรานะครับเราก็นำตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพันศักดิ์ศรีโมลา
ครับ ครับ
นะครับ ตัวตัว
มาโชว์ด้วย คนแก่กับผู้หญิงไปไหนไม่รู้
ค่ะ สวัสดีค่ะ วิจิตราโบคลีนะคะ จากสองพี่น้องสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้กับสมาคมวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์สุพรรณบุรีของเรานะคะ ก็ได้มานี่เลยบรรยากาศด้านหลังนะคะ เป็นโรงเรียนบ้านห้วยหินดำซึ่งเรามาต้านภัยหนาวกัน
ครับ
ในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าโอ้โหวันนี้สื่อมวลชนทั้งสุพรรณบุรีไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์แล้วก็วิทยุนะคะ เยอะมากๆเลยที่รวมน้ำใจกันมาตรงนี้ค่ะ
ก็มีของมากันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ วันนี้ทั้งผ้าห่มนะคะ ทั้งของเล่นก็มี แล้วก็ของกินของใช้พร้อมทั้งเสื้อผ้านะคะ พวกเรา ชาววิทยุแล้วก็ชาวโทรทัศน์เนี่ยก็ได้ร่วมบริจาคกันมานะคะ ก็เรียกว่าโอ้โหวันนี้น้ำใจแบบเปี่ยมล้นมากๆ
ของที่ได้เนี่ยมาจากส่วนไหนบ้าง
ก็ส่วนแรกนะคะมาจากแฟนเพลง
แฟนเพลงที่ฟังรายการวิทยุของเราเนี่ยนะ
ใช่ ที่ฟังรายการของเรา
พอเรารู้ว่าเราจะไปแจก ต้านภัยหนาวปีนี้หนาวกว่าทุกๆปี
อืม หนาวกว่าทุกปีเลยนะคะแล้วเราเห็นว่าในจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ยแล้วยิ่งเป็นอำเภอด่านช้างนะคะจะเป็นที่ที่หนาวที่สุดเลยของอำเภอต่างๆเราก็เลยคิดโครงการกันมาว่าเอ๊ะเราจะไปด่านช้างเนี่ยไปโรงเรียนอะไรดีนะคะเราก็เลือกมาที่นี่ก็คือโรงเรียนบ้านห้วยหินดำเนี่ยแหละค่ะซึ่งจะมอบทั้งผ้าห่มทั้งเรื่องของปัจจัยที่จะนำมามอบให้กับเด็กๆเหล่านี้ก็เป็นอะไรที่แบบปลื้มใจมากๆว่าชาววิทยุชาวโทรทัศน์ของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันด้วยค่ะ
นอกจากมีผ้าห่ม
อืม
มีแล้วยังมีตู้ทำน้ำเย็น
เครื่องทำน้ำเย็นเอาไว้สำหรับฤดูร้อน <laughs>
ฤดูร้อนแล้วมีทั้งฤดูร้อนฤดูหนาว
ใช
แล้วก็มี่พัดลม
พัดลมอีก
มีเก้าอี้
อืม
มีอะไรหลายๆอย่างเรียกว่ามาครั้งนี้ถือว่าเป็นน้ำใจ ของพี่น้องชาววิทยุ
ใช่เรียกว่าชาววิทยุ
จังหวัดสุพรรณบุรีของเราหรือสมาคมของเราเนี่ยได้ตั้งขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคม
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็อันนี้เราไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
นี่เป็นครั้งที่หนึ่ง
ก็ ครั้ง อ๋อครั้งที่1สำหรับปีนี้
ปีนี้ใช่ไหมฮะอ๋อเป็นครั้งที่หนึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเราก็ไม่เป็นที่น่าปลื้มใจ
ใช่ๆ อืม ปลื้มมาก
นอกจากเราได้ของแล้วเงินที่เขาบริจาคก็ยังเหลืออีก
ๆเหลืออีกนะคะ
เราก็จะไม่เอากลับเลยจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
ไม่ ไม่หักเลยค่ะเงินที่เหลือนี้จะมอบให้กับทางโรงเรียนเพื่อที่จะเอาเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการเรียนการสอนต่อไป
เผื่ออาจารย์ครูใหญ่หรือว่านักเรียนหรือว่าจะต้องการอะไร
ใช่เรื่องของอาหารเรื่องของน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใช้ได้ทั้งหมดตรงนี้
ใช้ได้หมดเลยเราอนุญาต
โอ้นับว่าเป็นเรื่องที่น่าปลื้มใจนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือน้ำใจของพี่น้องชาววิทยุสมาคมวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์สุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ อืม วิทยุโทรทัศน์สุพรรณบุรี
ได้มีน้ำใจในการที่จะได้นำสิ่งดีๆ
อือฮึ เหล่านี้
มาสู่พี่น้องประชาชน
อืม
เนี่ย
ค่ะ
ประชาชนเราจะไม่ใช้คำว่าด้อยโอกาสจะใช้คำชมผู้ที่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆ
<laughs> ใช่ๆๆอืม
มากมายเหมือนเราที่อยู่
ที่อยู่ทางข้างล่าง <laughs> ด้านล่าง
ที่อยู่ทั้งนี่อยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างบนนะครับเราก็ต้องนึกถึงสิ่งคนเหล่านี้
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสังคมของเราเนี่ยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อาทรซึ่งกันและกัน
อืมค่ะ
น้องชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
กิ๊กค่ะ
ฮะ
กิ๊กค่ะ
กิ๊กน้องกิ๊กเนี่ยคิดว่ามันดีไหมที่เราทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โฮแบบเป็นอะไรที่พอเริ่มโครงการมานะคะว่าเดี๋ยวสมาคมของเราเนี่ยจะไป บริจาคเรื่องของการต้านภัยหนาวซึ่งปีนี้อย่างที่พี่เรียนให้ทราบว่าหนาวกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาทุกคนแบบว่า
หนาวยาน
หนาวนาน <laughs> หนาวนาน
หนาวนาน <laughs> หนาวยาวหนาวนาน
ใช่ค่ะ
ปีนี้
ก็เลยแบบทุกคนแบบโอเคเห็นด้วยนะคะกับโครงการนี้มากๆเลยแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วไม่ใช่โรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนแรกนะคะต่อไปอีกหลายๆโรงเรียนก็จะได้รับโอกาสแบบนี้เหมือนกัน
โอ้นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็อยากจะให้พี่น้องท่านผู้ชม
ใช่
ถ้าเผื่อจะมีโอกาสในการ
อืม
ช่วยเหลือนะครับ
ใช่
ให้สมาคมวิทยุกระจายเสียงวิทยุและโทรทัศน์
ของสุพรรณบุรี
ของสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นตัวกลาง
ใช่
เราเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าพวกเราเนี่ยมีเงินบริจาคกันเยอะแยะมากมายแล้วเอามากันเยอะแยะขนาดนี้
ค่ะ <laughs> ใช่จริงๆอืม
เป็นพี่น้องที่ฟังรายการของเรา
ใช่เขามีน้ำใจ
แล้วมีจิตใจดีงามในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเราคนไทยเรา
อืม อือฮึ
นะครับในการที่จะให้เราอยู่กันด้วยความรักความอบอุ่นในยามหนาวในยามร้อนในยามเราก็คิดถึงกันเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ
ใช่ ใช่ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาหนาวอยู่อย่างเดียวใช่ไหม
เป็นน้ำใจเพราะนั้นแฟนๆเพลงแฟนๆวิทยุก็นำมาให้เราก็เป็นตัวกลางถ้าทุกคนจะมาทั้งหมดเลยมันคงเป็นไปได้ยากใช่ไหม
ค่ะ อืม โอ้โฮ <chuckles> ใช่นี่เดินทางมาก็แบบจากสุพรรณบุรีมาก็100กว่าโลเกือบ 200โลด้วย
<laughs> เท่ากับเราอยู่ในตัวเมืองและเข้ากรุงเทพ
อื
<laughs> อย่างนั้น
มก็ขนาดนั้นแต่เราไม่เคยหวั่นกับเรื่องของเส้นทางนะ
นะครับ แต่บรรยากาศวันนี้ดีนะพอขึ้นมาวันนี้รู้สึกว่าเย็นสบายแล้วก็ไม่ร้อนแล้วก็รู้สึกอบอุ่นกับพี่น้องเราเห็นพี่น้องเราทุกๆคนที่มาตรงนี้นะ
เย็น <laughs> ไม่ร้อน ใช่อบอุ่นมาก ใบหน้านี่อิ่มบุญกันเลยค่ะพี่ชาญค่ะ
มีทั้ งคุณ ศิราภพ
อา
อุปนายกใช่ไหม
ใช่อุปนายกนะคะท่านชัยยุทธบัวคลี่
ท่านชัยยุทธบุคลี่ผู้
นะคะท่านอาบูรเศรษฐ์
บุรเศรษฐ์ท่านหันษาหรือพิชิตเรานะครับ
ค่ะ เยอะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขา
เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับคนเหล่านี้ว่า
ใช่สัมภาษณ์ว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง
นี่คือนายกสมาคมวิทยุกระจายเสียง
วิทยุกระจายเสียง
และวิทยุโทรทัศน์สุพรรณบุรี
โทรทัศน์สุพรรณบุรี
ครับ
นะครับได้จัดกิจกรรมร่วมต้านภัยหนาวปีนี้เป็น
ใช่
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งแรกปีแรก
แสดงว่ายัง
ปีแรก
ปีแรกเดี๋ยวจะมีปีต่อไปนะครับ
ครับ มีตลอดมีตลอด
ท่านแนะนำตัว
ครับ ชื่อสมศักดิ์ ยิบพิกุลนะครับนายกสมาคมวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์สุพรรณบุรีวันนี้ก็มามอบกันที่โรงเรียนบ้านห้วยหินดำนะครับ เพิ่นมาเจอ เพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันมาที่โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย
อ๋อ อ๋อ
นะครับท่านเป็นผู้บริหารที่นี่ท่านเป็นผู้ในการที่โรงเรียนบ้านห้วยหินดำนะครับผอ.ประกอบภัยมีเป็นคนโพพระยานะเนี่ย
โอ
อ๋อ้ คนบ้าน
เป็นไงท่านดีใจไหมครับวันนี้
ก็รู้สึก ก็รู้สึกดีใจครับที่เจอเพื่อนๆ แล้วก็เจอน้องๆพวกน้องๆทั้งหลายมาช่วยกันดูแลตรงนี้ ตรงเนี้ยมันเป็นส่วนใหญ่ จะเป็นพวกกะเหรี่ยง
อืม
กะเหรี่ยงประมาณ80%
อ๋อค่ะ
แต่ ทีนี้ เขาค่อนข้างอัตคัด
ค่ะตะคัด
แต่ ตรงนี้มันช่วยเหลือพวกก็ดีใจที่เพื่อน <laughs> ไม่ลืมกัน
<laughs> ค่ะ เออ
ที่มาเจอกันโดยที่เรียกว่า
น้อยๆครับ
ไม่รู้มาก่อนไม่รู้มาก่อนไม่รู้มาก่อนว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้
ไม่รู้มาก่อนว่า อาจารย์ประกอบเนี่ยเป็นผอ.อยู่ที่นี่
ใช่ไม่รู้เลย
ไม่รู้
มาเจอกันร้องอ้าว
ไม่ อ้าว
<laughs> ครับนี่
เออ
คือเหมือนกับอะไรนะเขาเรียกว่าโลกมันกลมบุพเพสันนิวาสนะครับ
บุพเพสันนิวาส
ใช่
ก็ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกันมีความรู้สึกดีใจกันนะ
ครับ
ครับ
มีเก้าอี้
รู้สึกว่ามีเพื่อนมา
100ตัวนะครับที่จะมอบให้แล้วก็ชุดนักเรียนที่ตามความประสงค์เซ็ตไว้ให้จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีพัดลมอยู่4ตัวนะครับแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้นอกจากเด็กนักเรียนแล้วนะครับ
ครับครับ ครับ
เราอยากจะให้แจกไปถึงผู้ปกครองด้วยนะฝากผอ.ด้วยเลย
ได้ ครับครับขอบคุณมากตอนนี้มันถึงแน่ครับใช่
<laughs>
เพราะปกติแล้วเด็กเรามันน้อยด้วย
เด็กน้อย
ส่วนใหญ่ก็จะ
ค่ะ
ท่านั้นแล้วก็จะให้ ชาวบ้าน
ได้ ชาวบ้านด้วย
ได้อานิสงส์ในส่วนนี้ด้วยครับ
อืมค่ะ
เรียกว่าเรามาครั้งนี้คุ้มเลยได้ทั้ง
ครับ
โรงเรียน
ได้ทั้งมวลชน
ได้ทั้งมวลชนตรงนี้นะครับก็ทางโรงเรียนก็สามารถเอาตรงนี้ไปสร้างประโยชน์
<laughs> ชาวบ้าน
ครับ
ต่ออีก
ครับ
อืม
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีๆแฟนเพลงมอบให้เรามาเราก็เป็นตัวกลางมาให้มอบที่
ค่ะ
ครับ
ท่านที่เหลือจากนักเรียนก็ไปให้ประชาชนนับว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากที่เราได้ทำกันครั้งนี้ถือว่าน้ำใจของแฟนเพลงและน้ำใจของสมาคมวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์เนี่ยเราไม่ได้ตั้งกันมาเป็นโกโก้ใช่ไหมท่าน
เปล่า
<laughs> คือที่ตั้งสมาคมเนี่ยบางคนมันตั้งกันโกโก้เพื่อจะเป็นองค์กรอะไรอย่างนี้ไหม
เออ
ไม่
ไม่ใช่แล้ว
ท่าน
เฮ้ยเราทำมาเยอะนะ
เราทำประโยชน์
เราทำมาเยอะทั้งปีนี้เราทำมาเยอะมากเลย
ทั้งปีหนึ่งเยอะใช่
นะครับ เยอะมากเรามีโครงการแจกทุนการศึกษาไปแล้วไง
อืมใช่ค่ะ
เมื่อเดือนตุลาคมนะครับแล้วนอกจากนั้นเรายังจัดอบรมให้ความรู้กับพี่น้องเรา
อา อืม
นะและต่อจากนี้เราจะมีกิจกรรมแบบนี้ดีๆอีกเยอะทีเดียวนะครับ ก็ต้องหาพื้นที่กันไปนะไม่ได้ตั้งมาโกโก้
ได้ <laughs> ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านนายก ของสมาคมวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์สุพรรณบุรีท่านสมศักดิ์ยิพิกุลแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยหินดำด้วยนะคะที่ มาให้เราสัมภาษณ์แล้วก็ได้นำสิ่งของเหล่านี้นะคะมาบริจาคค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ท่านอื่นก่อนต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือ <laughs>
กำนันอุเทพ
เป็น สวัสดีค่
นี่
สวัสดีครับ
ะ
ก็เป็นผู้ที่เป็นทั้งนักแต่งเพลงนะเป็นนักทำวิทยุระยะแรกๆเลยใช่ไหมของจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
ครับ
นะ ปัจจุบันนี้ทำอยู่ที่ไหนครับ
ปัจจุบันนี้ทำรายการข่าวอยู่ที่คลื่น Smart Radio 90.75 เมกะเฮิรตซ์ครับ
ค่ะอำเภอ
ปกติ
อำเภออะไร
อำเภอหนองยะไซครับที่อำเภอหนองยะไซ
อำเภอหนองยะไซ
หนองยะไซ
นะครับ ปกตินะครับทางสมาคมของเราเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะครบ 2 ปีในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งทางท่านนายกสมศักดิ์ หยิบพิกุลก็ได้
ปรารภว่าเราน่าจะมี คุณค่าในเรื่องของ สาธารณประโยชน์ของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นสมาคมของเราไม่ได้อยู่นิ่งเฉย พยายามที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ ภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือภัยหนาวก็ตามนะครับในทุกๆปีเรา
เรายินดีช่วย
ไฟไหม้นี่เรายังไม่อยากให้เกิด
ยินดี ไฟไหม้เราไม่อยากให้เกิดแต่ถ้าเกิดจริงๆ
<laughs> ไม่อยากให้เกิด ใช่
เราก็จะมาช่วยกัน
เรา ก็จะมาช่วยกันนะครับวันนี้มีโอกาสดีครับที่ได้มาที่โรงเรียนบ้านห้วยหินดำตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีก็รวมถึงแฟนคลับแล้วก็แฟนรายการก็มากันอย่างคึกคักเลยโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการประกอบพลายมีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยหินดำในโอกาสนี้ด้วยกันแล้วกันครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าวันนี้เป็นสิ่งที่ทางสมาคมของเราได้ชื่นชอบแล้วก็คิดว่าจะทำต่อไป ให้กับสังคมนี้ตลอดไปครับ
โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะ ถ่าย
อ่า ถ้าจะดีแล้วเอาผมขอข้างหน้าเลยนะครับ สักครู่ครับรอผู้เฒ่า นิดนึงนักบินกำลังมา นับนะครับ1 2 3เอาพี่เคนพี่เคนมาที่มาที่โอ้โหต้องให้ผมเชิญด้วยนะ <laughs> เชิญครับเชิญครับ